สวัสดีค่ะ บาสบ่แม่นเพิ่นสิบ่ให้เข้าค่ะ เพิ่นขอถ่ายรูป
โดนดักจ้าไม่ได้
ไป check sound กันค่ะ เอาไปไว้นำอลิสก่อนบ่
เดี๋ยวจะเอาไปไว้เต็นท์
ไปหลังเวทีเถอะ เออมื้อนี้จะได้เช็คสัญญาณไหม เป็นไงบ้างคะพี่แอม เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ ไม่มีฉากเลยใช้จออย่างเดียว บ่รู้เป็นหยังค่ะ ไมค์น้องอุ๋งอิ๋งคือ ออกมาไกลไม่ได้ แต่ว่าไมค์วงออกมาได้ พี่มอสกำลังเช็คให้ว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวมื้อนี้เราจะได้ check sound ลองเบิ่งค่ะ เพื่อมันดีขึ้นค่ะ
ขึ้นได้จ้า
<laughs>
ขึ้นได้จ้า มันเฮ็ดงานอยู่มันอันตราย มันบ่ขึ้นได้จ้า
บัตรพิเศษบ่
บัตรพิเศษ
บัตรพิเศษ
เวทีพ่อใหญ่
เด็กหน่อยไม่ได้ไฟเด็กหน่อยไม่ได้ไฟว่ะ
เอาแล้วสิคือจังไหนนี่ พ่อ
ขอเก้าอี้เพิ่น ขอเก้าอี้ เหยียบ ขึ้นได้ทางอื่นขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ขึ้นเหยียบนี่ล่ะ
เอาสิได้เช้าบ่เนี่ย
สาว
ขอบคุณบ่
เอาแม่ไปขอไปเอาเก้าอี้มา
อีสาวเลยสาวขอบคุณ เดี๋ยวขึ้นได้
ขึ้นได้บ่ เอาจะไปเอามาให้
มาครับพี่น้องตลาดรวยทรัพย์พุละเพิ่นว่าเลิกตี 2ตี 3ตี 3พุละครับ
พ่อใหญ่
ตาเบอร์เพื่อนเรา
บ่จักหลับจักนอน นั่นล่ะ คอนเสิร์ตก็บ่ขึ้นจักเทื่อแต่เปิดฤดูกาลมานี่
ค่าตัวแพง
แม่นค่าตัวแพงซื่อ
โอ้เพชรสิแม่พุ่นอ่ะ
พี่มอส
สี่แล้วเนาะ
เพลงเพชรชาวดินให้หน่อย
เอา
เร็วเร็วเร็วครูเร็วเร็วให้เวลา15ไม่เกิน10 นาทีพอเลย
เอาแล้วคือสิได้ซาว
จะได้ให้ลาเช้านั่นแหละ
สิได้ให้หลาซาวพี่เพิ่นจะซ้อมเต้น
เรียนตา
โอ้ยงามขนาด ไหน มาต่อกันเลยครับ เนี่ย เม็ดเนาะเม็ดใหญ่เลยอยู่กัน โอ้ สวยงาม
อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ
เอา เอาข้างพี่นนท์ ข้างว่าหั่นน่ะ
เกือบยัง
<laughs> เดี๋ยวย่างไปเบิ่งแหน่เดินแบบไปเบิ่งแหน่
ไหนโชว์แบบเดียวก็เดินแบบเนี้ย
ย้ำๆออกมาหา FC อ่ะ
บ่ได้ดอกลูกนะ เออ เอาแบบนั่งแบบมาลูกแบบ
โอ้เรื่องแล้วคุณนังเด็ก
เออถึงนางร่มโอ้โหเราเพื่อนเราเพื่อน
โอ้มาแล้วปะเนี่ย
เอาแบ่งเอาตัวพ่อ
มันบ่ทันสุก
ตัวประทัน ตัวประทัน บอกเขาตัว
<laughs> เออ
เบิ่งไทยวิว
ทอนเด้อ10 บาท
เอาก็บอกว่ามันเปื่อน
เพื่อนเขาเป็นนางเกียร์อยู่นั่น
เอาไว้ให้ลายยอมเอาน้ำจ้า
จ้า จ้า
มันบ่มีทอดเด้อยู่ห่าต้องใส่เหรียญเด้จะไปหยอดแบงค์20เด้
หน่วยงานได้ไม่หน่วย
อ๋อมันก็เป็นลายแบบนี้ ก็เป็นลายแบบนี้
ขา
บ่มีขาแม่หยังนะแม่หยังนะลูกแม่หยังนะแม่หยังนะ
ไม่ไงก็บ่ฮู้
บ่มีขาอีก
คือแมวแท้
แม่ตัว
ลายคือแมวแท้
แม่บีมักแมวเด้ แมวเนี่ย
หางสี่จึงคืออยู่
แม่เห็นขนมันแม่
แม่ขนลุก
ขนลุกเลยเออ ลายคือแมว
เอาใส่ว่าเมื่อ
อ๋อก็สิถ่ายรูปแล้วก็สิเมื่อไหม
บ่ดำน้ำเลย
เมื่อโลด
แม่ว่ากับเรารู้เลี้ยงแล้ว
อยากหัวเด้ออยากหัวเด้อ
ย่างหัวเด้
อย่า
สร้างสีเรื่องมา
อยากหัวเด้อพ่อบีอยากหัวมาแล้วเด้อ
คือกันอันนี้ก็เสียมาแล้ว
พ่อบีอยากหัวมาแล้ว
ย่างหัวแล้วว่าย่างหัวนั่นรถเจ้าอ่ะ
มันเกิดในโลกจริง
พี่ลูกพี่ลูกพี่ครับลูกพี่
ตรวจงาน
โอ้
พ่อโจตรวจงาน
แค่ยังน่ะ ป้าไปเบิ่งฮอดลิฟต์อ่ะ
ย่านลูกล่ม
ไปเบิ่งฮอดลิฟต์บ่
ว่าหลายรอบมองนั้น
ว่าเราเห็นอะไร
รอบมองนั้นสองรอบ
ตรวจเขาเรียบร้อย
เฮ็ดให้มันแน่นกว่าเก่าจ้ะ
คันรอดดีกว่าลูกโจแม่อะไรจะได้
มันเป็นผู้ใดเดียวไปมันเป็นพ่อ เดี๋ยวนนลืมขันมาตัวนึง
งานเข่าแล้ว งานเข่าแท้
พ่อนนท์ พ่อโจตรวจงานได้นี่สิผ่านบ่นี่
เดี๋ยวรถโจลืมคันนอนว่ะ ลืมคันนอนว่ะ <laughs> นั่งขันนอนอยู่นั่นน่ะ แล้วไหม
กินยากแล้ว
บี
เนี่ย
แม่แอมเอาครีมมาจากเกาหลีเลยเราเห็นเราหน้าไหม
<laughs> บ้าพวกย่างดำอ่ะ
ขอบคุณแม่แอมครีมจากเกาหลี
เอ็นดูพ่อนนท์หลาย
มือทึบแล้วข่อย
<laughs>
นั่นแหละบ่จากหลับจากนอนบอกให้นอนบ่นอน
มื้อเช้าเนี่ยนั่งเฝ้าจนแจ้งแหมงึดไหลาย
ป้าพี่ไปออกคืองานแถวมันเป็นดาราช่อง48
เออ เออ เออ
ช่อง48อยู่ใส่ลูก
เอาแล้วครับ
มื้อนวันศุกร์บ่
อุ้ยเพื่อน
จะไปจับ
กระดาษอยู่
เพื่อนอีหลีญี่ปุ่น
ตอนเติมดังเอาโลด
มาฟังถ่ายคลิปได้เลยค่ะ ว่าพี่ไบเออร์ได้เป็นดาราช่องใดค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักทีขอบคุณค่ะ